ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะเนี่ยกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับเว็บไซต์ค่ะที่สามารถเพิ่มยอดติดตามบนแพลตฟอร์มออนไลน์ได้ค่ะ วันนี้นะคะเราจะอยู่ในแพลตฟอร์มของ Facebook กันค่ะ สิ่งที่เราทำวันนี้นะคะ คือการเพิ่มยอดไลค์อิโมจินั่นเอง จะเห็นได้ว่าค่ะตอนนี้เรามีโพสต์หนึ่งโพสต์แล้วเราก็จะทำการนะคะเพิ่มยอดไลค์อิโมจิที่เป็นรูปว้าวนะคะ ให้เพิ่มมากขึ้นค่ะ วิธีการแรกนะคะให้เพื่อนนะคะคลิกลิงก์ด้านล่างค่ะ มาเข้าสู่เว็บไซต์ก่อนได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ให้เพื่อนนะคะ กดสมัครเข้ามาใช้งานกันก่อนเลย จะกดที่แถบสีเขียวทางด้านนี้ได้เลยค่ะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ ก็ให้กรอกชื่อข้อมูลผู้ใช้งานอีเมลรหัสผ่านแล้วก็การยืนยันรหัสผ่านให้ครบถ้วนค่ะ แล้วก็ติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติจากนั้นเนี่ยก็กดสมัครเข้ามาใช้งานได้เลย หรือใครจะล็อกอินผ่าน Gmail ก็ทำได้เช่นกันค่ะ ส่วนทางเรานะคะมีบัญชีอยู่แล้วก็จะลงชื่อเข้าใช้งานเลยค่ะ เมื่อลงชื่อเข้ามาใช้งานนะคะ ก็ให้มาที่คำสั่งซื้อใหม่ค่ะ จากนั้นเนี่ยก็มาที่แพลตฟอร์มทางด้านบนได้เลย ซึ่งวันนี้นะคะเราจะใช้เป็น Facebook แล้วก็คลิก Facebook ได้เลยค่ะ แล้วก็มาที่หมวดหมู่ได้เลยนะคะ หมวดหมู่เนี่ยก็จะมีหลากหลายหัวข้อเลย ซึ่งวันนี้นะคะเราจะใช้เป็นการ ถูกใจโพสต์เพิ่มอีโมจินั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะมีขึ้นแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะลองใช้ อันนี้กันดูนะคะ หลังจากที่เราเลือกมาแล้วนะคะ เราก็มาที่หัวข้อบริการค่ะ ซึ่งบริการเนี่ยก็จะแยกเป็นอีโมจิต่างๆ ค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะลองใช้อันนี้กันดูค่ะ เมื่อเลือกแล้วนะคะ ก็มาที่ช่องลิงก์ค่ะ จากนั้นเนี่ยก็กลับไปที่โพสต์ของเรา แล้วก็มาคัดลอกลิงก์ทางด้านบนแบบนี้เลย เมื่อคัดลอกเสร็จแล้วนะคะ ก็นำมาวางที่ช่องลิงก์ได้เลยค่ะ จากนั้นเนี่ยก็มาที่ช่องจำนวน เราต้องการเท่าไหร่เราก็ใส่ไปได้เลย วันนี้เราต้องการ 50 เราก็ใส่ไป 50 ก็ได้ค่ะ ตอนนั้นเนี่ยก็จะมีเวลาเฉลี่ยขึ้นมา แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ ก็ให้กดสั่งซื้อที่แถบสีน้ำเงินได้เลยค่ะ เมื่อสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีแถบเขียวๆขึ้นมาแบบนี้ นั่นหมายความว่าเว็บไซต์เนี่ยได้รับการสั่งซื้อของเพื่อนๆแล้วนั่นเอง หรือเพื่อนๆจะมาดูที่ประวัติการสั่งซื้อก็ได้ค่ะ ก็จะมีออเดอร์ขึ้นมาแบบนี้เลย จะมีการระบุเลขออเดอร์แบบนี้ แล้วก็จะมีวันที่แล้วก็เวลานะคะ ขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ รวมถึงมีสถานะบ่งบอกด้วยนะคะ ว่าตอนนี้เว็บไซต์อยู่ในขั้นตอนของการทำอะไรแล้ว จะเห็นได้ว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการรอดำเนินการนั่นเองค่ะ ระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูหัวข้ออื่นของเว็บไซต์นี้กันดีกว่าค่ะ หัวข้อเติมเงินนะคะสำหรับคนที่ต้องการเข้ามาใช้บริการก็แนะนำว่าให้มาที่หัวข้อเติมเงินกันก่อนเนาะเพื่อที่จะมาลองใช้งานกัน ก็จะมี 3 ช่องทางด้วยกัน ช่องทางแรกก็จะเป็นช่องทางพร้อมเพย์นะคะรองรับทุกธนาคารเลยเพื่อสามารถที่จะมากรอกยอดทางด้านนี้นะคะ แล้วก็กดเติมเงินได้เลย ก็จะมี QR code เด้งขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็จะมีการบันทึกภาพเนี่ยสามารถให้คนอื่นเนี่ยมาสแกนจ่ายได้เช่นกันค่ะ หรือจะเป็นช่องทางที่2ทางช่องทาง True Money Wallet อันนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะจ่ายทางนี้ได้เช่นกันค่ะ ก็จะมีลักษณะหน้าตาคล้ายๆกับ QR code เมื่อสักครู่เลย แต่อาจจะมีการคิดค่าธรรมเนียมเพิ่มเติม แล้วก็มีการคำนวณยอดให้เพื่อนๆเรียบร้อยเลยเพื่อนสามารถจะกดเติมเงินเข้ามาใช้งานก่อนได้ค่ะ หรือจะเป็นช่องทางที่3นะคะ ช่องทางคริปโตนะคะ อันนี้ก็รองรับทุกสกุลเงินเลยค่ะ เพื่อนๆนะคะที่มีเงิน ดิจิตอลแล้วก็สามารถใช้อันนี้ได้เช่นกันค่ะ ก็จะมีการคำนวณยอดเงินนะคะ แล้วก็จะมี ก็จะมีการคิดยอดเงินมาแล้วก็คำนวณมาให้เพื่อนเรียบร้อยเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เพื่อนๆนะคะสามารถที่จะเข้ามาใช้งานกันได้ค่ะ หรือว่าใครนะคะมีปัญหาเกี่ยวกับออเดอร์นะคะ สามารถมาที่หัวข้อติดต่อแอดมินได้เลย ซึ่งหัวข้อติดต่อแอดมินนะคะก็จะมีในเรื่องของการใช้ตัวช่วยเหลือนั่นเองค่ะเพื่อนๆสามารถที่จะเข้ามาทางออมาที่หมวดหมู่นะคะ แล้วก็มาติ๊กปัญหาที่ต้องการได้เลย เช่นมีปัญหาเรื่องออเดอร์ก็เลือกออเดอร์ก็ได้ค่ะ แล้วก็แจ้งปัญหาเข้ามาว่าต้องการให้ทำอะไรก็สามารถเลือก ได้เลยนะคะ ต่อมานะคะก็อย่าลืมกรอกเลขออเดอร์ด้วย แล้วก็ถ้าท่านใดต้องการที่ชี้แจงรายละเอียดก็สามารถที่จะพิมพ์ข้อความมาหรือว่าแนบรูปภาพมาก็ทำได้เช่นกันค่ะ แล้วก็ส่งตัวเข้ามาได้เลยเพื่อให้แอดมินนะคะ แก้ไขปัญหานั่นเองค่ะ หรือว่าใครนะคะต้องการที่จะแอดไลน์ OA ก็ทำได้เช่นกัน โดยที่แอดมาที่ KM-social ได้เลยค่ะ หรือจะกดที่แถบสีเขียวทางด้านบน แล้วก็สแกนเข้ามาก็ได้เช่นกันนะคะ สำหรับใครนะคะที่เข้ามาใช้งานแล้วนะคะเราต้องการจะแนะนำคนอื่นให้เข้ามาใช้งานร่วมด้วยสามารถมาที่หัวข้อแนะนำเพื่อนได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะมีลิงก์นะคะให้เพื่อนเนี่ยคัดลอกลิงก์แล้วก็ส่งต่อให้คนอื่นเข้ามาใช้งานได้เลยค่ะ หากมีการสมัครเข้ามาใช้งานก็ได้รับอัตราค่าคอมมิชชั่นนะคะถึง 5% กันเลยทีเดียว อันนี้ก็เพื่อนๆก็อย่าลืมไปแชร์คนอื่นเข้ามาใช้งานร่วมด้วยนะคะ และยังไม่จบเพียงเท่านี้นะ ยังมีในส่วนของซีรีส์หนังจีนค่ะ เพื่อนๆสามารถที่จะ เข้ามารับชมซีรีส์หนังจีนได้ฟรีๆเลย หากมีการสะสมครบนะคะ 500 บาท หรือว่ามีการจ่ายขั้นต่ำเนี่ยเข้ามา 500 บาท ก็จะรับการปลดล็อกรับดูซีรีส์จีนฟรีๆไปเลยค่ะ แล้วก็มีการอัปเดตให้กับทุกๆเดือนด้วยนะคะอันนี้เพื่อนๆก็ไม่ควรที่จะพลาดกันเลยทีเดียวค่ะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าออเดอร์ที่เราทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาที่ห้องของเราแล้วก็ทำการ refresh สักหนึ่งครั้งค่ะ เมื่อ refresh แล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ยอดอีโมคอนว้าวของเรานะคะ ก็ขึ้นนำมาอย่างนี้เลยค่ะ จากเมื่อสักครู่จะเป็นยอดไลค์เยอะกว่าเนอะแล้วก็ยอดหัวใจตอนนี้ยอดว้าวขึ้นมาได้ชัดเจนเลยค่ะ จะเห็นว่าบริการของทางเว็บไซต์เนี่ยก็สะดวกแล้วก็รวดเร็วทันใจต่อการใช้งานของเพื่อนๆแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เทคนิคในการเพิ่มยอดอีโมจิของ Facebook ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าครั้งหน้านะคะ มีหัวข้ออื่นๆ หรือว่าที่ดีๆมาแนะนำเนี่ยก็ให้เพื่อนรอติดตามเรารับชมได้ค่ะสำหรับวันนี้ทางเราต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ